คำรณพารวยด้วยเกษตร
ดิน อินเตอร์
ตอนขยันทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนามีหูตากว้างไกลรู้จักปรับรับกับอาชีพที่มีอนาคตไกลเราจะให้ทุนท่านที่บ้านวัดอำเภอคงนครราชสีมา
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหมไม่เคยให้พี่ อยากได้อะไร ให้ทันที ให้เจ้ามากอย่างนี้ ไม่ดีหรือแม่คุณ
เฮียน้อยร้อยอาชีพหรืออดีตสสพีรพงษ์เฮงสวัสดิ์เจ้าของสวนเมล่อนรัตนสุขอันเลื่องชื่อ เขาคือเศรษฐีใจบุญผู้บริจาคที่ดินให้พระพยอมทำมูลนิธิถึงสองร้อยไร่ที่อำเภอคูเมืองของบุรีรัมย์วันนี้เขากำลังชักพาให้เกษตรกรที่มีความต้องการหรือมีความจริงใจทำสวนเมล่อนมาทำเป็นเครือข่ายกับเขา ไม่มีความรู้ทุกกระบวนการผลิตเมล่อนเขาสอนให้ ขายไม่เป็นเขาหาตลาดให้ไม่มีทุนทำเขาออกให้ ใจเขาต้องการอย่างเดียวคืออยากให้ชาวบ้านมีอาชีพมีงานทำแต่ต้องทำจริงใส่ใจจริงเขาถึงปล่อยมือให้ทำ
เราส่งเขาอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาท ก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น ต่อรอบต่อสองเดือน ปีหนึ่งเราปลูกได้สี่รอบ บ้านพุทธาผู้ใหญ่จุก แกทำสองรอบกว่า แกได้เงินใช้หนี้ธกสคือเลยไปกู้ธกสมาแกบอก
ความเป็นคนมีใจเป็นนักเลงกล้าลงทุนให้เกษตรกรทำสวนเมลอน ทราบไปถึงหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศทั้งรัฐและเอกชน
มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์
นักศึกษาบางส่วนถูกส่งเข้ามาฝึกงาน
พอครบ ยี่สิบห้า ใบเราก็ต้องเด็ดยอดตรงนี้ออก เพื่อส่วนที่เป็นเนื้ออ่อนที่มันจะดึงอาหารจากจากข้างล่างขึ้นมาเลี้ยงอ่อนไอยอดอ่อนนะครับ ถ้าไม่มียอดอ่อนนะอาหารทุกส่วนก็จะลงที่ลูก
ภาคราชการกรมวิชาการเกษตรส่งเจ้าหน้าที่มาศึกษาข้อมูลทั้งเรื่อง ดิน น้ำ อากาศ ศัตรูพืช ภาคเอกชนขนปุ๋ยและสารปรับปรุงดินของตัวเองมาให้ทดลองเพราะมันคือเมลอนแปลงใหญ่แปลงรวมตามนโยบาย สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาลเป๊ะ
แซ่แซ่บบ่จ้า
อุ้ย
แซ่บ แซ่บอีหลี <laughs> ความนี้ทราบไปถึงแหล่งทุนใหญ่ของเกษตรกรทั่วประเทศ คือธกสหรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร วันนี้ผู้จัดการธกสในเขตต่างๆของจังหวัดนครราชสีมาจึงมาเยี่ยมชมและรับทราบเรื่องราวต่างๆตรงนี้จากเฮียน้อยเพื่อเป็นแนวทางในการให้สินเชื่อแก่เกษตรกรแบบถูกทาง และไม่เป็นหนี้เสียหนี้เน่าเนื่องจากทุกอย่างค่อนข้างเป็นระบบ
เกษตรกรเนี่ยคือหุ้นส่วนไม่ใช่เป็นลูกหนี้นะครับเราใส่ความใส่ใจความรักความเอื้ออาทรลงไป เข้าไปกำกับดูแลเข้าไปแนะนำรวมถึงการหาความรู้และการตลาดให้กับเกษตรกรด้วยครับ
มา วันวันนี้เราทำกันอย่างนี้ เจ้าหน้าที่ของธกสบางท่านเล็งเห็นว่าอยากให้ทุนเกษตรกรอยู่แล้วแต่ตัวเกษตรกรต้องดูอาชีพดูพืชดูสัตว์ที่ตัวเองปลูกและเลี้ยงด้วยว่ามันมีอนาคตดีไหม
สิ่งที่ต้องคำนึงมากที่สุดคือในเรื่องของการตลาดนะคะหลังจากผลิตไปแล้วต้องขายได้ค่ะนะคะต้องขายได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาปลูกกันเยอะแล้วการตลาดไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้ผลิตผลล้นตลาดแล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งชำระหนี้ธกสได้
อดีตเดิมรัฐบาลบางยุคเคยตีความว่าเกษตรกรคือใคร แต่วันนี้ธกส จะให้คำจำกัดความคำว่าเกษตรกร
แต่เดิมก่อนนะครับเราเข้าใจว่าพอพูดถึงเกษตรกรนี่คืออาชีพทำนา ก็โฟกัสไปที่เกษตรกรแต่ว่าในความหมายของธกสเนี่ยไม่ใช่เฉพาะทำนา อาชีพเกษตรกรคือทำนาทำสวนทำไร่ทำการปศุสัตว์ไม้ผลไม้ยืนต้นในความหมายของธกสตอนนี้มันกว้างขึ้น คือผู้ประกอบอาชีพธุรกิจการเกษตรก็ถือว่าเป็นเกษตรกรได้
โอ้คนมีหัวไม่เคยกลัวอะไรใช้ความคิดเปลี่ยนแปลงฉับไวหัวจิตหัวใจกล้าหาญอดทน พร้อมรับปรับใหม่เข้าใจภาวะสับสนไม่มียากและไม่มีจนเข้มแข็งมากล้นสำเร็จเสร็จการ บัมบัมบัม สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ทุนมีพร้อมที่จะสนับสนุนแต่ผู้รับทุนและผู้ให้ทุนต้องร่วมกันรุกรบขบคิดว่าทุนที่ให้ไปนั้นมันก็ดอกออกผลเบ่งบานเหมือนจานดาวเทียมหรือไม่ I will tell you
พวกเรา
ธกส
โอเคไหม
Yes
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปล
ครววส คำรณหว่างหวังศรีพรดกส พารวยด้วยเกษตร เกษตรที่ต่อไปนี้ ทั้งคนทำและคนให้ทุนจะต้องเป๊ะไม่สเปะสปะ เพื่อเป็น สี่จุดศูนย์ กันนะ <laughs> จะบอกให้บ้านวัดอำเภอคง นครราชสีมา ปรินปริน
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
ต้นไม้งาม คนงดงาม น้ำน้ำใจไหลเป็นสายทาน
ไปที่อำเภอดอนตาลของจังหวัดมุกดาหารชายแดนติดแขวงสวรรเขตของสปป.ลาว เห็นชาวบ้านปลูกต้นผักหวานโดยเอาหินมาสุมที่โคนต้นเป็นกองกอง เขาบอกว่านี่คือการเลียนแบบธรรมชาติ เพราะผักหวานชอบขึ้นได้ดีในพื้นที่ภูเขาที่มีหิน อ๋อ นี่ก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านไทยโดยแท้ขอรับ
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
คนหากินสัตว์หากิน เราไม่เบียด